ดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวล้อฮับนะครับ 12 นิ้วนะครับ สนใจสินค้าให้ติดต่อมาตามนี้นะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียด ที่ลูกค้าทักมานะครับ เพราะว่ารายละเอียดราคาเราจะแจ้งโดยตรงไม่ได้นะครับ เพราะสินค้าขนส่งแต่ละครั้ง โดนไม่เท่ากันนะครับ ราคาใช้จ่ายอื่นๆนะครับ มาเข้าเรื่องเลยครับ ตัวนี้เป็นล้อ 12 นิ้วนะครับ บางคนจะไป DIY ทำโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่ายังไงก็ ลองดูนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับดิสเบรกนะครับ รองรับดิสเบรกได้ แล้วก็มี แกนเพลาหน้านะครับให้ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของ ฮับล้อหลังนะครับ ตัวต่อสาย ตัวนี้ใช้ยางเบอร์นี้นะครับ แนะนำให้ใช้ยางเบอร์นี้จะใส่ได้นะครับ ก็ประมาณ นะครับ ประมาณเบอร์นะครับ 12 คูณ 2 ทับ 2 ทับ 14ครับ ใส่ได้พอดีนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ความเร็วสูงนะครับ มอเตอร์ความเร็วสูงสเปคโรงงานแจ้งมานะครับ แจ้งมาบอกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า ลูกค้าต้องนำไปลองเองนะครับ แค่โรงงานแจ้งมาเท่านั้นนะครับ บางคนจะไปทำจักรยาน หรือว่าเอาไป ทำงาน DIY อะไรเงี้ยครับ หรือว่ารถสร้างนะครับ ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ เราให้ดูรายละเอียดล้อหน้านะครับ ตัวนี้สเปคมอเตอร์นะครับ มาเข้าเรื่องเลย ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ รุ่น 72 โวลต์ 2,000 วัตต์นะครับ อาจจะใช้กล่อง control ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์นี้สเปคสูงมาก ล้อเล็กแต่สเปคแรงมากครับ ตัวนี้จะมีสายมานะครับสองด้าน ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขนาด นะครับ อุปกรณ์ครบครับ ขาดแค่กล่องกับคันเร่งนะครับ คันเร่งผมก็มีขายนะครับ ลูกค้าสนใจชิ้นไหนก็ทักมานะครับ แต่ว่าล้อนี้ผมขายทั้งล้อหน้าล้อหลังรวมกันนะครับ ไม่แยกนะครับ คันเร่งผมก็จะมีขายนะครับ เดี๋ยวให้ดู เผื่อสนใจคันเร่งนะครับ มีขายนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ